เรามาฝึกภาวนาก็ต้องใช้ขันติเป็นหลักใหญ่ ถ้าใจไม่อดทนก็ไม่รู้อะไร เห็นอะไร ไม่ชอบก็วิ่งหนีหรือผลักดัน ไม่ได้ดูว่ามันมาจากไหน เหมือนมีลูกอยู่ในบ้าน ลูกประพฤติตัวไม่ดี พ่อแม่ก็โกรธยายก็ไล่ออกจากบ้านมันได้ความที่ไหน ไม่รู้เรื่องรู้ราวของเด็ก ต้องอยู่กับเขาสักพักหนึ่งถามนู่นถามนี่จึงจะรู้เรื่องอ๋อปัญหามาจากนี่ เราจะได้แก้ไข ในจิตใจของเราก็เหมือนกับลูกที่ อาละวาดอยู่ มันชอบความโลภความโกรธความหลง เราจะไล่ออกจากบ้านก็ไล่ไม่ออกมันก็ติดอยู่ในบ้านเรานี่แหละ มันต้องกลับมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นก็อยู่กับมันดูมันแต่เราไม่เข้ากับมันนะ ความโลภมาอย่าไปวิ่งไปตามโลภดูมันเฉยๆมันมาจากไหน เวลาอยู่มันอยู่มันเป็นยังไง เวลาไปมันไปอย่างไรมันทิ้งอะไรไว้ ความโกรธก็เช่นกันความหลงก็เช่นกัน ถ้าเราทนดูได้ เราก็จะเกิดความเข้าใจ ยิ่งข้อเสียหายใน ตัวของเรา ต้องรู้จักดูมัน เราจึงจะเข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วมันจึง จัดการกับมันได้ ทีนี้ใจมันจะมีความมั่นคงทั้งหลายนี้ก็ต้องมีสมาธิต้องมีที่อยู่สักแห่งหนึ่ง ที่มันสบายเราจึงมีการแต่งลมหายใจของเราให้เป็นที่สบายของเรา หายใจเข้าหายใจออกความโลภมาก็อย่าไปวิ่งไปตามโลภเราอยู่กับลมหายใจความโกรธมาความหลงมาแล้วก็อย่าไปวิ่งไปตามเขาเราอยู่กับลมหายใจให้มันหายใจสบาย เราอยู่ในเหตุการณ์ภายนอกที่มัน เหลือทนแต่เราทนได้นะถ้าหากว่าเรามีจุดยืนอยู่ภายใน ทั้งสิ่งที่ไม่ดีทั้งภายนอกภายใน ถ้าจุดยืนของเราดี เราก็จะได้ศึกษาเขาจะได้เข้าใจเขา แต่จะวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีตลอดชีวิตมันจะไปวิ่งไปถึงไหน เราก็ยืนอยู่ตรงนี้เราจะได้รู้เรื่องของตรงนี้แหละ ที่จะมันปัญหาอยู่เกิดตรงนี้ไม่ได้เกิดที่อื่น ถ้าเราไปดูที่อื่นมันก็เหมือนของตก ตามที่เขาเล่ากันคนนั่งอยู่ในเรือของตกอยู่ข้างเรือ ที่นี่มันอยู่ในที่มืดเขาก็รอให้ถึงท่า พอถึงท่าเรือเขาจึงมองลงไป ก็บอกว่าที่ท่ามันไฟมันดีกว่า มันมองไม่เห็น พอดูเพจที่ เพราะฉะนั้นเหตุปัญหาอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้พยายามใช้ขันติความอดทนดูมันดูมัน ถามนู่นถามนี่จนมันเกิดความเข้าใจขึ้นมา นั่นอาจจะได้แก้ปัญหาในชีวิตเราได้ ที่เราแก้ไม่ได้เพราะความอดทนของเรามันอ่อนเพราะฉะนั้นต้องใช้สมาธิของเราเป็นหลัก ใช้ความอดทนของเรามันมีจุดยืนที่มั่นคงดี ปัญหาทั้งหลายก็จะค่อยคลี่คลายไปได้